รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
สวัสดีครับ หิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวนะครับกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเราเจอกันเวลาใหม่นะครับ9โมงตรงนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง 5 กด 1 HD นะครับวันนี้ผมอยู่หลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับมีร้านเด็ด1ร้านจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับชิมกันในช่วงอร่อยสุดเขตแต่ตอนนี้เราไปดูเขตบางรักกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อร่อยสุดเขตวันนี้ แวะเวียนวนมาที่เขตบางรัก แถวนี้คนไปมาขวักไขว่เยอะแยะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่อดตายกันแน่นอน นอกจากริมทางแล้ว ถัดมาหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์ซอยสีเมือง ทั้งซอยนี้ของกินเพียบ ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอย เริ่มกันที่เป็ดย่างในสร้างที่มีทั้งเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดง แวะมาต้องจัดสักจานสองจาน ถัดมาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ๊เกียง ลูกชิ้นปลาที่นี่เขาทำเอง มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟ ไว้ให้ซดตลอด 24 ชั่วโมง หรือถ้าอยากกินกล้วยทอดก็ต้องแวะร้านเจ๊น้อย ต่อแถวมีทั้งกล้วยแล้วก็มันทอดกันสดๆ ร้อนๆกรอบๆอร่อยๆ แต่วันนี้จะมาแนะนำร้านขวัญใจคนเบี้ยน้อยหอยน้อย ได้ยินแว่วๆมาว่า เจ๊เนี่ยชอบหักขาเฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไปเล่นการเมืองแล้วไงจะโหดปานนั้น อย่างเงี้ยตีจะโดนเจ๊หักขาหรือเปล่า <laughs> ขาหนูนะไม่ใช่ขาหมูอ้าวแวะไปดูหน่อยครับ ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาท ใช้แลกซื้อสินค้า EPP
เจ๊พรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตี๋อ้วนพร้อมทีมงานค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊พรขายมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วลูกจบมหาลัยแล้วล่ะค่ะ
แล้วคำว่าสวงนี่เมื่อก่อนขายอะไร
รับซื้อทองค่ะ
รับซื้อทองแล้วทำไมอยู่ดีกลายเป็นขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่ะ ก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีเราก็ต้องพลิกโอกาส
เศรษฐกิจไม่ดี แต่เป็ดร้านเนี่ยผมมองไปอย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านอื่นเขาจะมีเป็ดแขวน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 
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสับเนื้อหั่นเนื้อของเจ๊ไม่มีนี่
คือเมื่อก่อนเราก็มีเป็ดเป็นตัวแล้วก็มาแล่คือชั่วโมงทองอย่างเนี้ย ลูกค้ามากันเยอะอย่างเนี้ย แต่ละคนมันหยิบ
ไม่มีเวลา
ไม่เท่ากันน่ะ เขาก็บอกเจ๊พรลำเอียง เราก็เลยตัดปัญหาทำยังไงดี
อ๋อ
ไม่เอาเลยไม่แล่ละ เอาสะโพกเลยเท่ากันหมด
มิน่าผมผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถวเนี้ยเหลือแต่ตัวน่องหายหมดมาอยู่ร้านนี้ใช่ไหมแต่เวลาให้อย่างเงี้ยผมเห็นเจ๊ให้ที่เป็นน่องเป็นสะโพกเลยนี่ไม่ได้มาสับอีกทีนึง
ค่ะค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
แล้วขายชามเท่าไหร่อ่ะ
60 บาท
60 บาทแต่ให้ทั้งขาเลยเหรอ
ให้มี1สะโพก มีไส้มีเครื่องในมีเลือด ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ทานเครื่องในไม่ทานเลือด ได้อีกครึ่งสะโพก
แล้วอย่างนี้จะได้กำไรเหรอ
ก็ ช่วยกันไปเราหมดเดี๋ยวเราจะเอากอบโกยคนเดียวใครเขาจะมาหาเรา
พอเห็นบอกข้าวเติมฟรีอีก
refill ไม่อั้น10 จานก็10จานก็10
โอ้
บาท
แต่มีอีกอันหนึ่งที่เห็นคือเวลาเจ๊ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยเจ๊จะใส่น้ำขาหมูลงไปด้วย
ใช่ค่ะให้มันเข้มข้นเพราะว่าเราไม่มีน้ำตาล
อ๋อไม่มีน้ำตาล
เราเอาน้ำหวานขาหมูช่วยลง
อีกอันหนึ่งก็คือใช้ต้นหอมญี่ปุ่นด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรทำไมต้องใช้ต้นหอมญี่ปุ่น
ราคามันมาตรฐานมันไม่ตายมันไม่ไปไหนขยับแต่ของไทยบางบทช่วงถูกก็ถูกจริงๆบทแพงก็แพงแล้วข้างในก็เน่าค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนแล้วไม่มีสับเนื้อเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
แล้วประธานโทษวางเขียงกับมีดไว้ทำอะไร
คือโชว์ไว้
มีเขียงนะคุณผู้ชมมีเขียงมีมีดแต่ไม่มีการหั่นเห็นบอกว่าไม่ใช้มีดแล้วขาหมูจะหั่นยังไง
ตักเลยใส่ถ้วยชุดละ50 บาท
ไม่มีมีดตัดอะไรเงี้ยเหรอ
เอาถ้าพีตักเลยค่ะ
เอาทัพพีตักเลย
ไม่มีการสับ
มีราดข้าวไหม
มันไม่ราดอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินของราด
อีกอันหนึ่งที่เรื่องชื่อเลยไส้ใช่ไหม
ไส้เป็ด
เห็นลวกสดๆเลย
ใช่ค่ะ
เนาะร้านเจ๊มีเมนูอะไรบ้าง
ข้าวขาหม
ข้าวขาหูมู
สะโพกเป็ดตุ๋นข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวขาหมูมะระต้มกระดูกหมูโถละ40
อ๋อ ก็คือเอาเป็นว่ามากินร้านนี้ไม่มีราดข้าวอ่ะ
ไม่มีค่ะเป็นชุดถ้ามา5คนสั่งชุดใหญ่ข้าว5จานกับ100เติมฟรีก็150คุณสั่งเป็นเซ็ตคนละ50ก็250ประหยัดไป 100แล้วก็ถ้าเอากลับบ้านนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดคอมโบชุดหนึ่ง300ได้5สะโพก
คือเป็นชุดไปเลย ข้าว 200 เอา ฮะ
เลือดเครื่องในเส้นซุปแยก
โอ้โหเอางี้คุณผู้ชมถ้าอยากมาทานก็แวะมาแล้วกันพกตังค์มา100
ไม่ลวก
เดียวอิ่มแน่นอน
ไม่มีก็มาได้พระภิกษุสงฆ์เณรแม่ชีถ้ามาหาหมอโรงพยาบาลเลิศศิลป์ นิมนต์ถวาย
นิมนต์ถวายฟรีเลย
ฟรี
สั่งกลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะจะบท
ใส่กล่องมีไหมใส่กล่อง
มีค่ะมีทุกอย่าง
กล่องใสสวยเลยใช่ไหม
มีค่ะ
เข้าเวฟได้ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่เนี่ยเขาฉลาดนะร้านเนี่ยเขาใช้กล่องที่เราแนะนำนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะใครสั่งกลับบ้านเนี่ยโอ้โหเอาไปเข้าไมโครเวฟได้ถ้าทานไม่หมด
ได้ค่ะ
ตบโต๊ะเลยคุณผู้ชมมันเกินไปแล้วขายได้ยังไงเนี่ยและนี่ไม่ใช่โอเวอร์นะว่าแบบว่ารายการมาถ่ายแล้วแกจะมาแบบทำสวยๆคือแกขายปกติเนี่ยโต๊ะข้างหลังผมเขาก็กินเขาก็บอกแบบนี้เนี่ยนี่คุณผู้ชมดูดิก๋วยเตี๋ยวแห้งขาหมูชามนี้เท่าไหร่รู้ไหม60 บาท
Oh my god.
นี่ดูก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่องทั้งน่อง นะมีเลือดต้นหอมญี่ปุ่นมีโอ้เครื่องนงเครื่องในเนี่ยถ้วยใหญ่ๆเนี่ย60แล้วแม่เจ้าตั้งแต่ซื้อขาหมูมานะโอ้โห ผมไม่เคยเห็นใครให้เยอะขนาดนี้นี่คุณผู้ชมชามที่ผมตักอยู่เนี่ยถ้าเราไปกินร้านขาหมูทั่วไปนะเอาถูกๆเลยนะผมว่านะคากิเอยมีน้องมีเนื้อเนี่ย200มีชามเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนเจ๊พรขาย100 เดียว แล้วนี่นะชุดนี้นะตรงนี้นะจานนี้มีเป็ดมีเครื่องในมีไส้มีขาหมูมีน้ำซุปมีเลือดมีข้าวจานเนี่ย1 2 3ชุดเนี้ยคอมโบสำหรับคนจนเลยนะ100 เดียว
Oh my god.
เฮ้ย แถมยังกินข้าวไม่พอเติมฟรีอีกผมขอชิมขาหมูก่อนโอ้โหดูหน้าตา คือขาหมูแกเนี่ยบอกตรงเลยมันจะเค็มหวานแล้ว อันนี้เป็นเป็ด ร้านเจ๊พรเนี่ยบอกเลยว่าชิมก่อนปรุงเพราะว่าจะมาเค็มอยู่แล้วนะแต่ข้อสำคัญคือถูกอะถูกมากแต่ถ้าตัวน้ำข้นพอมาปนกับน้ำเกาเหลาน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะพอดีนะแต่ถ้าเป็นน้ำขาหมูเนี่ยมันจะรสชาติเค็มเค็มนำก่อน เนี่ยถ้าเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวจะพอดีเพราะฉะนั้นเวลามาร้านเจ๊พรเนี่ยเวลาสั่งต้องทานกับข้าวนะถ้าทานเปล่าๆอาจจะเค็มกว่า ลองแวะมาแล้วกันร้านเจ๊พรอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ ซอยศรีเวียงบางรักนะคะ
เปิดกี่โมง
เปิด 7 โมงเช้าค่ะ ปิดบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ ถ้าหยุดก็จะประกาศในเฟซนะคะ
ครับผมวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความอร่อยนะครับมอบให้ทางร้านไปด้วยแล้วก็ยังมีบรรจุภัณฑ์กล่องอาหารและ food liner จาก EPP มอบให้1ชุดด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี่
ซอมบองอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นชอบคุยกับเขาเรื่องของสองเรานั้นเป็นไปได้พอได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นเฝ้ารอ พอแล้วครับโอ้โห เต้นขาล้อละเกินสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ป้านาใช่ไหมไหนจุงมองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย
จ้า เห็น
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ตำน้ำพริกเผา
สูตรจากไหนอะ
สูตรโบราณ
ไม่ใช่จากร้านตัดเสื้อนะ
ไม่ใช่
ช่วงสูตรประจำตระกูล
วันนี้มาบ้านป้านาโอ้โหบ้านเหมือนสตูดิโอเลยอะ
จ้า
ลูกชายแต่งตกแต่งไว้ใช่ไหม
จ้า
แล้วเราอยู่กับเขาได้เหรอ
อยู่ได้
อยู่ได้ <laughs> แล้วมีเป็นเล่นกีตาร์อะไรเขาบ้างไหม
ไม่บางครั้งเขาก็เล่นเล่นด้วย
เล่นด้วยเต้นกับเขาด้วย
เต้น เต้นเช้าเดินไม่ได้ขาเคล็ด
<laughs> สูตรประจำตระกูลวันนี้นะครับป้านาเนี่ยแกบอกว่าก็มีสูตรน้ำพริกเผาใช่ไหม
จ้า จ้า
โบราณจากอยุธยาปกติน้ำพริกเผาก็จะผัดกันนะ
จ้า จ้า
อันนี้ผัดไหม
ทีนี้ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ผัด
ไม่ผัดเหรอ
คั่วแล้วโขก
มีอะไรบ้างส่วนผสม
พริกแห้งพริกขี้หนูแห้ง
พริกแห้ง
กระเทียมหอม
กระเทียม หอม
มะขามเปียก
มะขามเปียก
กะปิ
กะปิแล้วก็มีปลาทูนี่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเอามากิน
จ้า จ้า
อ๋อแต่เอามาโชว์ให้ดู
อ่า
<laughs> มาดูนะน้ำพริกเผาของป้านาเนี่ยไม่ผัดนะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อน
คั่วพริก หอมกระเทียม
เอาละเราย้ายมาในครัวเพื่อมาคั่วพริกกระเทียมก่อนนะโอ้นี่สูตรนี่เขียนอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
<laughs> คั่วนานไหม
ไม่นาน
แล้วตอนสมัยพ่อจีบแม่เนี่ยแบบคั่วมาจีบเราเงี้ยนานไหม
คั่วปีเดียว
ปีเดียวเองเหรอ
จ้า
แล้วเรายอมเขาเพราะอะไรน้ำตาลสดถุงเดียว นี่คั่วใช้เวลาประมาณหนึ่งใช่ไหม
จ้า เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้มันหอมใช่ไหม
จ้า น่ะ
แล้วตอนพ่ออยู่ได้ทานไหม
ได้เขาชอบ
อ๋อเขาชอบเลยใช่ไหม
เขาจะสั่งบ่อยว่าแม่งเอ้ย
คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงที่ไรน้ำตาไหล
เป็นธรรมดานะคนรักกันนะเนาะ
ใช่
นี่พูดยังจะน้ำตาไหลเลยเดี๋ยวสิ เพราะพริกหรือคิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อ แล้วพริกร้อนด้วย
ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรฮะ
ใส่ครก
อ๋อ อุ้ยโอ้หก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 เม็ดสองเม็ดไม่เป็นไรหรอก
โขลกเลยนะ
โขกเลยสิรออะไรล่ะ เนี่ยและไอเสียงเนี่ยข้างบ้านจะมาถามประจำใช่ไหมทำอะไรกินน่ะตะกี้ไอเพิ่งด่านะ
เออ
กะว่าจะมีแบ่งสักถ้วยหนึ่ง <laughs> แม่แล้วแม่มีผักบุ้งเยอะแยะไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้ดอง
อ๋อมีดองผักบุ้งด้วยเหรอ
จ้า
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตำน้ำพริกก่อน
อ่า
ต่อไปก็ใส่
ปี
กะปินะ เราใส่กะปิไปหอมเลยนะเนี่ย ผมช่วยไหมผมช่วยไหม
เอาหน่อยเอาหน่อย
ช่วยหน่อยนะ
ปวดแขน
ปวดแขนใช่ไหม
โอ้ข้อดีเนี่ยเราอะ
เอาละน้ำมะขามเปียก คือมันเป็นมะขามเลยแหละไม่ใช่น้ำมะขามเปียกนะใส่มะขามลงไปเลยโอ้แต่นี่กลิ่นหอมเลยนะ พอใส่มะขามเปียกลงไปมันหอมจังเลยอ่ะ มันหอมเปรี้ยวอ่ะไม่รู้กลิ่นมะขามหรือกลิ่นตัวผมเนี่ย โอ้โหดูสิพอละพอละ
พอแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาชามมาใส่ก่อน
ละเอียดมากก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
มันต้องหยาบๆอย่างนี้นะ
ใช่
คือน้ำพริกโบราณที่เขาทำกันเนี่ยคุณผู้ชมคือสมัยใหม่เนี่ยคุณไปซื้อเนี่ยมันใช้เครื่องแล้วไง
เขาปั่นนะ
เขาปั่นด้วยเครื่องแต่ถ้าเกิดอร่อยเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องหยาบๆอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะตรงนี้น้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะแต่เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำดองผักบุ้งหน่อยตอนนี้เราจะมาดูวิธีการดองผักบุ้งนะเพราะว่าน้ำพริกสูตรนี้จะทานกับผักบุ้งดองใช่ไหม
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยสิจะไปถามเขาทำไมล่ะ มีไปถามตากล้องใส่เลยใช่ไหม <laughs> ใส่เลยนี่ออกทีวีแล้ว
อ่า จ้าจ้าจ้าอ่ะ
เอามะขามเปียกใส่เกลือใช่ไหม
อยาก จ้าเกลือนิดนึง
เกลือนิดนึงเอามะขามเปียกนะคุณผู้ชมผสมน้ำร้อนหน่อยใช่ไหม
จ้า จ้า
ใส่เกลือนิดนึง
อ่า
แล้วก็ผักบุ้งเนี่ยมาขยำ
เนี่ยขยำ
เวลาขยำไม่ต้องล้างมือใช่ไหม
ต้องล้างสิเดี๋ยวสกปรก
อ๋อ
ใช่
พอขยำให้รสชาติมันเข้าไปแล้วเนี่ยต้องใส่อะไรต่อ
ใส่น้ำร้อน
อ๋อใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้
จ้า จ้า
กี่นาทีป่ะ
5 นาที10 นาทีก็ว่ากัน
5 นาที10 นาทีก็สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็พันเรียบร้อยมาวางในจานแล้วกินได้แล้ว
จ้า
เสร็จสมบูรณ์แล้วเผ็ดไหมอันนี้ผมเตรียมน้ำมาเลยนะ
เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่ใช่ไหม
จ้า
เอาละขอชิมหน่อยนะ
จ้าเอาพอดี
แต่ผมมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราจะทานเนี่ยจะต้องเป็นผักบุ้งอะไรครับนาเท่า
ผักบุ้งท้องนา
อ๋อต้องเป็นผักบุ้งนาเท่านั้นผักบุ้งเย็นตาโฟได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ เบาๆนะเดี๋ยว
เบาๆใช่ไหม
เผ็ด
อ๋อเดี๋ยวเผ็ดใช่ไหม เดี๋ยวเผ็ดเลยเดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด แล้วจิ้มด้วยปลาทูแตงกวามะเขือ
เจอไม่มะขามดีเลย โอ้ยแซ่บ แต่เผ็ดนะ
จ้า
เผ็ดเลยคุณผู้ชม
เพราะพริกนี่ต้องตำพริกนี่ต้องเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย
และอีกอย่างก็คือว่ารสชาติมันกลมกล่อมมากเลยอ่ะคือนิดเดียวเนี่ยถ้วยแค่นี้กินได้ทั้งครอบครัวคลุกข้าวได้เลยโอ้นี่ถ้าแหนมกับปลาทูยิ่งอร่อยใหญ่
จ้า
แล้วผักบุ้งเนี่ยพอไปดองแล้วมันจะมีรสชาตินะ
จ้า
เปรี้ยวๆหน่อยนึงนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
น้ำพริกเผาสูตรโบราณจากที่ไหนนะ
อยุธยา
อยุธยานะขอบคุณป้านามากเลย
จ้าสวัสดีค่ะ
ผมก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า My Home เอาไว้ให้ใช้ชอบไหม
ชอบ
ชอบนี่เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ได้ไปหนึ่งนอกจากนั้นยังมีรางวัลจากรายการตี๋อ้วนนะครับมอบให้อีก 2,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากง่วนศูนย์มอบให้อีกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีของดีมีของอร่อยนะครับประจำตระกูลของคุณว่าอย่าปล่อยเอาไว้ครับเอามาออกรายการช่วงนี้เลยสูตรประจำตระกูล
จ้า
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้า My Home สุขใจสบายกระเป๋า ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดย SME Startup Start ตามรอยพ่อจากธนาคารออมสิน
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีนะครับกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมากันเป็นก๊วนแบบนี้ก็ได้เราให้ถึง10ท่านเลยนะครับวันนี้ที่ยืนอยู่ทั้งหมดนี่คุณผู้ชมครับเป็นคุณครูนะครับและไม่ใช่เป็นคุณครูธรรมดาเป็นคุณครูที่ดูแลเด็กกำพร้านะครับบ้านนกขมิ้นนั่นเองนะครับนำทีมโดย
ครูออสครับผม
สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีคร
บสวัสดีทุกท่านนะคัรับ
บ ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวของบ้านนกขมิ้นแห่งนี้กันก่อนเชิญไปชมเลยครับ
โน่นแน่นกเขากรูจุก จุกจะบ้าแล้วนี่มันบ้านนกขมิ้นอ๋อใช่บ้านนกขมิ้นบ้านนี้ถือเป็นบ้านหลังใหม่ของเด็กๆยากไร้เร่ร่อนด้อยโอกาสครูที่นี่ก็เป็นจิตอาสาอาสาทำความดีให้สังคมครั้นจะได้กินของดีๆสักมื้อ <laughs> เห็นจะยากอยู่วันนี้นกขมิ้นเลยขอบินมากินยกก๊วนเขียนมาขอมื้อพิเศษสักหนึ่งมื้อเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นพลังในการทำงานกับเด็กกำพร้าต่อไปเอาสิครับแม่คนดีๆอย่างนี้น่าสนับสนุนตี๋อ้วนชวนหิวจัดให้เต็มที่เลยครับ
พวกเราทีมงานบ้านนกขมิ้นนะครับ ดูแลเด็กนี่มาก็หลายปีกว่า 10 ปีแล้ว หลายคนก็เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ อยากจะได้กำลังใจก็อยากให้คุณตี๋อ้วน ชวนเราไปทานอาหารมื้อดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับพ่อแม่ที่ดูแลเด็กครับผมพวกเรา